เอ้ยโย่สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox นะ ใน map ที่ชื่อว่าโรงงานชีส map นี้เป็น map tycoon นะครับ เราไม่รีรอกันแล้ว เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โดยภารกิจของเราวันนี้เนี่ย เป็นการสร้างโรงงานชีสนะครับ เราไปเริ่มกันเลย มาจากจุดที่หนึ่ง จุดที่หนึ่งได้เป็นที่ลำเลียงส่งอาหารนะครับ อ่า แล้วก็เป็นเครื่องผลิตต่อมา ชีสชิ้นละยี่สิบห้าเหรียญ ไปกันต่อ อันนี้ก็จะเป็นรถขนส่งชีสของเรานะครับอ๋อโอเค กดส่งก็คือส่งเลย หลักๆเลยนะครับ เอ่อ เราต้องพยายามสร้างตัวทำเงินของเราก่อนนะครับ เช่น เอ่อ เครื่องผลิตแล้วก็จุดลำเลียงอาหาร เพื่อที่จะได้ขนส่งไวแล้วเราก็จะได้เงินไวด้วยนะครับ ป่ะ เดินไปเอาเงินกันดีกว่า เจ็ดสิบห้าเหรียญ โอ้สามร้อย พันสอง โอ้ สองพัน โอ้ โอเค ส่งชีสไปก่อนแล้วกัน โอเค รถมาแล้ว เราไปเก็บเหรียญได้ สองร้อยห้าสิบ โอเค เอาทางเดินก่อน แล้วก็ต้นไม้ โอ้ ต้นไม้แพงแท้วะ โอเค ต่อไปเป็นเครื่องผลิตเครื่องที่สอง โอ้ แต่เครื่องนี้จะเป็นสองหัวนะทุกคน ก็ผลิตชีสได้ไวขึ้นกว่าเดิม เพิ่มเป็นสามชิ้นนะครับ ต่อหนึ่งรอบในการผลิต โอเค ระหว่างรอชีสผลิตเรามาดูทำเลของเราก่อน โอ้โห โล่งโจ้งไปหมด นี่แหละวัยรุ่นสร้างตัวของจริง ไปได้ครับ โอ้แต่เสียดายชีสยังผลิตออกมาไม่หมด เราต้องรีบทำรอบนะทุกคน โอเค เราต้องรีบทำรอบเพราะว่าหัวชีสเรามันผลิตได้ไวขึ้น โอ้ เครื่องผลิตชีสเครื่องที่สามเรานี่มีสามหัวเลยนะ เท่ากับว่าตอนนี้เรามีหกหัวแล้วนะในการผลิต เราจะสามารถทำเงินได้ไวขึ้นนะ ไป ขี้เกียจรอแล้ว ชีสเหลืออีกสามก้อนก็เจ็ดสิบห้าเหรียญ โอเค เรายอมเสียได้ รอบนี้ สองพันสามร้อย เอ่อ เอา ก็ต้องเอาเครื่องผลิตให้มันครบหมดก่อนนะเนาะ อ๋อ ตัวนี้จะเป็นเครื่องแปรรูปนะทุกคน เออ ไม่ใช่แปรรูปสิ เออ เป็นเครื่องแพ็คสินค้าแล้วกัน เออ ก็ ก็ถือว่าแปรรูปแหละเนาะ โอเค ไปกันต่อ กำแพงผนัง ห้าร้อย สองจุดจัดไป โอเค ชีสจะหมดแล้ว ชีสจะหมดแล้ว เหลืออีก โอ้โห เหลือกล่องนึงไม่ทันเมื่อกี้ ว้าว รอบนี้ สี่พันหนึ่ง เอ่อ มันพยายามจะบอกให้เราไปฝั่งนู้นนะ แต่ผมทำตามใจตัวเองดีกว่า ขืนทำตามที่มันแนะนำเนี่ย เราจะมีแต่ช้าลงนะทุกคน เราทำตามกลยุทธ์การวางแผนของเราดีกว่า อ้อ แล้วก็ถ้าเรายังไม่ได้กดส่งรถเนี่ย ผมสังเกตมาสักพักแล้ว ชีสเราก็จะไม่ผลิตเพิ่มนะทุกคน ระวังกันด้วย เดี๋ยวผลิตเงินช้า ไหนดูซิ ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ ห้าสิบเหรียญ ห้าสิบเหรียญ ชีสแต่ละสีราคาก็แตกต่างกันนะทุกคน ห้าพันหนึ่ง ไป ไปต่อ โอ้ รางที่สองแล้วนะครับ รางขนส่ง แล้วก็เป็นที่ทำชีสสามหัว เอาซะเหนื่อยแย่เลย ส่งรถรอบสุดท้าย แล้วเราจะไปเก็บเงินกันแล้ว โอ้ ได้หนึ่งหมื่นสามพันเลยนะ ไป อืม สามพัน จัดไป อีกสามพันไหม มีสเก็ตช่วยในการเดินทางขึ้นไวขึ้นนิดนึง แต่ก็นะ ดีกว่าเดิน เราต้องมากดขนส่งตลอดนะทุกคน ไม่งั้นแบบชีสมันไม่ผลิตให้เรา ก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ เรามีงบ สองหมื่นสองพัน โอเค ได้ทาง ได้รถยกคันหนึ่ง ยกรถอีกคันหนึ่งแล้ว ใช่ อ่า อันนี้ โอ้ เป็นแท่นอะไรเอ่ย โอ้โห ทำไมถังแพงแท้ล่ะ โอ้โห กินเงินจัด โอ้โห เปลืองเงินเกิน สองพันห้าร้อย โอเค รถคันละ สองพันห้าร้อย โอ้ ส่งงาน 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 เดี๋ยวขาดทุน ชีสไม่ผลิต เดี๋ยวขาดทุน อ้าว อ๋อ ลืมกดไปเอาเงิน เงินไม่พอ โอ้ ชีสเรามันช่างหอมหวาน ว้าว เงินหอมหวานกว่า จัดไป สองหมื่นหนึ่ง โอเค ได้หนึ่งต้นไม้ ต้นละสามร้อยเหรียญ แพงแท้ จัดไปอีกหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสาม หนึ่งหมื่นหนึ่ง จัดไปอีกห้าพัน ไม่พอมีสี่พันแปด ไหนดูสิ ได้อะไรเพิ่ม สี่ร้อยห้าสิบ อ๋อ ต้นไม้ มา หนึ่งหมื่น โอเค ได้รั้ว ได้ผนัง โอเค ได้ผนังอีกสองชั้น อีก สองหมื่นสอง ของเรา ต่อไปเราทำกันข้างในบ้างดีกว่าเนาะ โอ้ อันนี้ สองหมื่นห้า ไม่พอแฮะ หมื่นเจ็ด ไม่ เออ พออยู่ แต่ตอนนี้ไม่พอแล้วล่ะ โอ้โห ทำไมราคามันแพงจังเลย สามหมื่น สองหมื่น เจ็ดหมื่น เก้าหมื่น โอ้ แสนสาม เรามาพร้อมกับเงินอีก หมื่นแปด ได้เครื่องผลิตชีสหนึ่งเครื่อง โอ้ อันนี้ได้เป็นกล่องใหญ่นะครับทุกคน ไม่ใช่กล่องใหญ่สิ ได้ชีสใหญ่ สองร้อยห้าสิบเหรียญเลยนะ ไป เร่งสปีดกันหน่อย อาจจะมึนหัวนะครับทุกคน ว่าต้องทำรอบ เครื่องผลิตชีส โอ้โห เงิน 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 เงินทั้งนั้น ไปเลย ฝั่งนี้ใกล้เสร็จยัง โอเค ไปก่อนเลยก็ได้ โอ้ สงสัยน่าจะนานแล้วทุกคน สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะทุกคน เรามาเจอกันอีกที อี พี สอง นะจ๊ะ บ๊ายบาย